สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ArisTutor Tarot Story กันแล้วนะคะ วันนี้มาแบบสดใสกันเลยเนาะก็พักเรื่องรักมาดูเรื่องชีวิตกันบ้างนะคะสำหรับหัวข้อวันนี้ก็ตามที่ทุกคนเห็นตามหน้าปกเลยเนาะว่าเราจะได้ใช้ชีวิตตามที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่านะคะ ในส่วนนี้อลิสมองว่าอลิสแค่จะมาบอกวิธีการอีกแนวหนึ่งดีกว่าแล้วกันเนาะเอานี้คุณอาจจะตั้ง passion มีเป้าหมายแล้วก็ action ในส่วนของคุณอยู่เนาะแต่คลิปนี้ขอเป็นแค่คำแนะนำเสริมเข้าไปเพื่อให้มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองด้วยไปลองไปปรับใช้กันดีกว่านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาดูเรื่องราวของทุกคนใช่ไหมคะสำคัญเลยก็คือการคิดถึงตัวเองให้ชัดเจนเลยวันนี้นะคะ ตั้งคำถามไว้ในใจแบบนี้นะคะว่าจะทำอย่างไรให้ได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ทำอย่างนี้วนไปนะคะ จากนั้นก็ลืมตามาเลือกภาพที่ดึงดูดคุณมากที่สุดเนาะตามที่คุณเห็นตามหน้าปกเช่นเดียวกันค่ะ ภาพ3ภาพนั้นมันจะดึงดูดคุณนะ แล้วคุณก็ไปฟังคำทำนายและคำแนะนำได้เลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะมีในตัวของทาโร่เสริมเข้าไปในภาพนั้นด้วย วันนี้อลิสขอแนะนำนิดนึง ก็หยิบในตัวของ Crazy Wisdom Tarot นะคะ ตัวนี้เป็นกล่องไม้เคยใช้บ่อยๆในช่วงแรกๆเลยนะคะ อันนี้ใช้ดูเนื้อคู่ไปแล้วด้วยนะ เดี๋ยวยังไงจะมีฉบับอัปเดตลักษณะเนื้อคู่ยังไงติดตามกันใครถ้ายังไม่ได้กด subscribe กดเดี๋ยวนี้ได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้พร้อมแล้วก็หลับตาลงและตั้งคำถามคิดถึงตัวเองให้ชัดเจนนะคะ ฉันจะทำอย่างไรให้ได้ใช้ชีวิตตามที่ฉันตั้งใจไว้ พร้อมนะคะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่1นะคะ คุณเลือกภาพนี้เนาะ เป็นภาพแบบ หนังสือตัวโน้ตนะคะ ทำนองดนตรีเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับภาพนี้นะ อลิสมองว่าตัวตนของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง มีกรอบที่ชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็จะเขาเรียกว่าจะเรียนรู้กับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ คุณรู้ว่าคุณต้องการสิ่งนี้ คุณก็เลยจะนำตัวเองเนี่ยไปศึกษาแล้วก็ไปหาประสบการณ์กับสิ่งนั้นนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่เรารู้สึกว่าคุณเป็นเจ้าหนูจำไม่อะหรือเป็นคนที่สามารถที่แบบว่าหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตอบโจทย์ในความว่าอยากรู้ของคุณได้อะเป็นคนหนึ่งเลยนะที่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เพราะกลุ่มนี้นะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่ แต่จะใช้ในตัวของความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็คือมันจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเรื่องนี้ที่เรารู้ในแบบนี้มันตรงกับที่เรานี่ไหม หรือถ้าใครพูดอะไรมาเนี่ยคุณจะไม่ได้เชื่ออะไรทันทีแบบ 100% คุณต้องมีหลักฐานอะไรมา support ดังนั้นค่ะในมุมมองในด้านของความรู้สึกตัวเองเนาะหรือตัวตนในด้านเนี้ยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จได้ดีอยู่เหมือนกัน แต่อาจจะมีจุดหลงทางอยู่บ้างนะ กลุ่มเนี้ยต้องบอกเลยว่า ถ้าคุณใช้ชีวิตมา ถ้าตอนนี้คุณอายุแบบเยอะๆแล้วนะ คุณก็ค่อนข้างย้อนกลับไปอดีตของตัวเองเนี่ย กลุ่มเนี้ยคือลองผิดลองถูกลองมาเยอะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ทำอะไรมาหลายแบบหลายอย่าง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอด เพราะว่าอย่างที่บอกมันเติมเต็มในความอยากรู้นะคะ ถ้าคุณรู้ตรงนี้จนคุ้มแล้วสุดแล้ว คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไร challenge แล้ว คุณก็จะเปลี่ยนไปต่อนะคะ ดังนั้นนี่คือตัวตนและความรู้สึกที่อลิสสัมผัสได้สำหรับตัวคุณนะ แต่ทีนี้เราจะใช้ทาโร่ในตัวของการขยายเนาะ อันนี้เป็นตัวของ Crazy Wisdom Tarot นะคะ งั้นเรามาดูมุมมองกันนิดนึง ทัศนคติกันสำคัญนะ ดูซิว่ากลุ่มนี้มีความคิดนะ ดูซิว่าไพ่เขาจะมาอ่านใจคุณอย่างไร โอเค ถ้ามองว่ากลุ่มนี้เหรอ กลุ่มนี้เรามองว่าคุณมีความคิดที่อย่างที่อลิสบอกไปตะกี้ อย่างที่บอกก่อนว่าคุณจะไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าคุณไม่ได้เห็นมันเอง ถ้าหลักฐานมันไม่ได้ทิ่มตาคาตาอะไรทั้งหมดจริงๆ คุณจะไม่ยอมเชื่อกับสิ่งนั้นๆ แล้วก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงอะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นสายดื้อซะขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่าในส่วนของความรู้สึกมันแบบ มันไม่ได้อะ ถ้าสมมติว่าต้องมานั่งฟังใครคนนึงบอกว่าเรื่องนี้คือถูกต้องที่สุด แต่คุณก็จะรู้สึกว่าโอเค ถ้ามันถูกต้องที่สุด มันก็ต้องมีเรื่องอะไรที่มันดูแบบไม่ได้ที่สุดหรือเปล่า ทุกอย่างมันน่าจะมีซ้ำมีซ้อนอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มนี้ชอบหาคำตอบนะ ทัศนคติมุมมองก็เลยรู้สึกว่า คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่ชอบหาคำตอบนะคะ mindset การหาคำตอบของคุณคือมาที่1แล้วนะ ดังนั้นค่ะ มองว่าการใช้ชีวิตของคนกลุ่มนี้ สิ่งหนึ่งคืออลีต้องบอกว่าคุณต้องการสำเร็จสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว ถ้าใครอายุแบบ 30 อัพไปแล้วนะ แล้วเลือกกลุ่มนี้ อลิต้องบอกเลยว่าตอนนี้คุณกำลังมองว่าตัวเองต้องเลือกอะไรสักอย่างแล้ว เพราะว่าคุณทำอะไรมาหลากหลายจนบางทีแล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นจับฉ่ายไง เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราไม่สามารถที่จะอยู่กับสิ่งไหนได้นาน หรือเราไม่สามารถที่จะต่อยอดกับสิ่งนั้นได้ให้มันเป็นเรามากที่สุด คือพอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็เลยอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทัศนคติความรู้ อย่างที่บอกดาบสองคมเนาะ รู้มาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ทำให้คุณเองไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกอะไร อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่อลิสอยากให้คุณได้รู้ใจตัวเองก่อนนะ ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันคืออะไร ทำไมเกิดเหตุการณ์ตัวมุมมองมันเป็นแบบนั้นได้นะ ทุกอย่างมันมีสาเหตุนะเนี่ย นี่ไง ตีลังกากลับหัว คิดไปคิดมา คิดเยอะคิดแยะนะคะ คือเอาจริงๆแล้ว สิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่ เลยนะ แต่มันเป็นอาจจะแบบ ต้องพูดว่าขยันผิดที่อีกกี่ปีก็ไม่รวยประมาณนี้ด้วยไหม คือคุณอาจจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าอยากรู้มากๆ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ต่อยอดหรือตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของคุณอยู่อะ เหมือนคุณทำสิ่งนี้อยู่ แต่เพื่อจะไปใช้ในชีวิตที่คุณคิดอยู่ ซึ่งคุณทำอะไรที่มันผิดอยู่อะ ผิดที่ผิดทางผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้แบบ โอ้ พอมันไม่ถึงในตัวเป้าหมายสักทีคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้ แล้วคุณก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ อันนี้อาจจะเป็นเหตุหนึ่งนะ คือความดื้อของคุณเนี่ยมันทำให้คุณยังจมอยู่กับตรงนี้ แล้วสุดท้ายคำถามมันก็จะกลับมาว่า แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการสักที โดยที่ตอนนี้คุณเองมัวแต่ไปคิดว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยทำไมทำไมทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณไม่ได้หาคำตอบมันเลย คุณอาจจะต้องอย่างไรบ้างแล้วนะคะ ถามว่าอย่างไรบ้าง เพราะคุณรู้สาเหตุตัวเองหมดแหละอลิสเชื่อว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างรู้จักตัวเองพอตัวเลยนะ แต่แค่คุณเองอาจจะไม่รู้ว่า how นะคะ หรือวิธีการที่คุณจะไปในจุดที่คุณจะทำได้คืออะไร คุณมัวแต่อยากรู้ คุณมัวแต่ไปหาต้น แต่คุณไม่ยอมมาหาตัวจุดตัวเองบ้าง มันก็เลยทำให้ณตอนนี้เกิดความสับสน ความคิดซับซ้อนอะไรไปมาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าถามว่าใกล้ความจริงกับสิ่งที่คุณอยากจะใช้ชีวิตไหม กลุ่มนี้ก็มีอยู่นะคะ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้อาลีต้องบอกว่าสำหรับเอาช่วงที่คุณดูคลิปนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็แล้วแต่ ช่วงนี้จนไปถึงประมาณ 3-6 เดือนข้างหน้าเนี่ย ความเครียดความกังวลอย่างที่อลิบอกไป มันเกิดความสับสนในใจนะคะ กลุ่มนี้ค่ะเก่งนะคะ มีความรู้เยอะ ประสบการณ์เยอะ แต่คุณยังไม่สามารถแก้ไขตัวเองได้ จากนั้นคือคุณอยากรู้เรื่องภายนอก แต่คุณไม่ได้มารู้เรื่องภายใน สำคัญนะ เรื่องนี้มันอาจจะต้องลึกซึ้งมากกว่านี้ มันคงต้องใช้เวลาฝึกฝน มันไม่สามารถที่จะแบบพลิกมือแล้วแบบว่าเปลี่ยนได้เลยว่า ณ ตอนนี้คุณควรจะต้องทำอันนั้น หรือทำอันนี้เปลี่ยนทันทีอะไม่ได้ คงต้องใช้ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยน เพราะว่าส่วนหนึ่งภายนอกคุณรู้หมด ถ้าเราถามเรื่องของคนภายนอก ถามเรื่องของเรื่องภายนอก คุณตอบได้หมดแน่นอน เพราะว่าคุณเป็นคนที่รู้ แต่สิ่งที่คุณตอบไม่ได้เลยคือตัวคุณเอง คุณรู้ตัวเอง แต่คุณแค่ไม่เข้าใจตัวเอง มันก็เลยยังไม่ถึงขั้นตอนในการที่จะไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเองจริงๆนะคะ อันนี้ก็เลยมองว่าโอเค กลุ่มนี้คิดเยอะและคิดมากแล้วนะคะ ส่งผลใน 3-6 เดือนข้างหน้า เกิดความเครียดสะสมนะ ส่วนหนึ่งวิธีการแก้ไขค่ะ วางทุกอย่างออกมาก่อนนะ วางค่ะ ปล่อยวางนะ คำนี้คนใครๆก็พูดกัน พูดกันเก่งด้วยว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง แล้วมันปล่อยยังไงนะ คุณไม่ต้องไปมองไกล คุณไม่ใช่สายจะไปแบบโหฉันจะไปนิพพานเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ย ทุกอย่างมีกาลเวลาของมันนะ การปล่อยวางของคุณคือคุณต้องปล่อยวางเรื่องอดีตก่อน แล้วคุณก็มาดูที่ปัจจุบัน คุณปล่อยวางเรื่องอนาคตไปก่อน แล้วคุณก็กลับมาที่ปัจจุบัน ว่าตอนนี้คุณต้องการอะไรนะคะ แล้วคุณกำลังทำอะไร แล้วคุณกำลังจะไปทางไหน คุณอาจจะต้องกลับมาตรงนี้ เพราะว่าจุดหนึ่งค่ะ คุณเองอาจจะไม่ได้อยู่กับตัวเองมากพอที่จะแบบว่าตอบตัวเองได้ อย่างที่บอกเราแค่รู้จักตัวเอง แต่เราอาจจะยังไม่เข้าใจตัวเองหรือเปล่าสำหรับกลุ่มนี้นะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการจริงๆ และคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณเป็นเนาะ มันคือการที่คุณกลับมาเข้าใจตัวเองนะคะ กลุ่มนี้มีแนวโน้มประสบความสำเร็จค่อนข้างเก่ง แต่ติดที่ดื้อ ดื้อเงียบ รั้นนะคะ แล้วก็บางทีรู้เยอะเกินไปกับสิ่งที่มันยังไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตของตัวเอง จงไปรู้เรื่องที่มันเข้า กับชีวิตตัวเองมากกว่ากับการที่เราไปรู้เรื่องอื่นดีกว่านะจ๊ะ ฝากไว้สำหรับคนกลุ่มนี้เลย ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่อลิสรู้สึกว่าวางภายนอกแล้วกลับมาดูภายใน อันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากที่สุดยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะถ้าใครชอบหัวข้อแบบเรื่องราวชีวิตมุมมองชีวิตนะคะคอมเมนต์พูดกันได้เลยอยากจะได้หัวข้อแบบไหนกันอีกนะเดี๋ยวอลิสจะมาทำให้นะคะ2ช่องทางนี้เป็นการติดต่อกับอลิสนะคะใครมาทางไหนก็เรียนเชิญได้เลยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะกับภาพการ์ดใบนี้เนาะดูกันสิโอ้โห ต้องบอกอลิสชอบการ์ดใบนี้เนาะคือเราเป็นคนชอบโทนสีแบบนี้ด้วยมั้งเนาะ อ่ะกลุ่มนี้ภาพใบนี้ส่งผลอะไรได้บ้างนะจริงๆแล้วอลิสจะอ่านในเรื่องของตัวตนของคุณดีกว่าว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนแบบไหนนะอารมณ์อาจจะขอทายใจนิดนึงนะ ถ้าตามที่รู้สึกกับภาพนะ อลิสรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีไอเดียสายครีเอทีฟสายสร้างสรรค์นะคะสายการจัดระเบียบก็ได้เหมือนกันนะเป็นคนที่มีแบบแผนของชีวิตแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นอิมพอไว้ค่อนข้างมีตรรกะแต่ก็ยังแบบว่าวางได้อะมีสมดุลของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะในด้านที่ดีอลิสรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่รักตัวเองนะคะรักตัวเองในเชิงของแบบการจัดแจงอะการจัดระเบียบหรือไลฟ์สไตล์สังเกตได้เลยทุกๆครั้งที่ถ้าคุณเอาตัวเองไปเทียบกับใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ มีมุมมองที่ต้องบอกว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ มุมมอง create อะมุมมองที่มีความแตกต่างแต่ก็ไม่ได้แตกแยกกับคนอื่นเท่านั้นอะเป็นกลุ่มที่ดีกลุ่มหนึ่งเลยนะถ้าถามว่าด้านลบก็อาจจะแบบว่าถ้ามันมากเกินไปมันก็จะเป็นลบได้ค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีคำว่าพอดีเนาะอะไรที่มันเป็นตัวตนคุณแล้วมันพอดีนั่นคือสิ่งที่ดีแต่ถ้ามันมากไปหรือน้อยไปมันก็จะกลายเป็นจุดแข็งแล้วก็จุดด้อยกันไปอย่างนั้นนั่นเองนะก็เป็นตัวตนที่อลิต้องบอกว่าชื่นชมนิดนึงแล้วกลุ่มนี้วางแผนการใช้ชีวิตหรืออยากมีชีวิตที่แบบหลากหลายตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ลงตัวว่าคุณอยากใช้ชีวิตแบบไหนด้วยซ้ำคำตอบของคุณคุณอาจจะยังแบบ ก็ขอให้มันแฮปปี้ขอให้มันตามแบบอย่างนี้ดีกว่าก็คือสิ่งที่คุณมองไว้ก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นแต่ถ้าให้มานั่งถามคุณตรงๆแล้วตอบแบบตรงๆเลยว่า คุณมีการอยากใช้ชีวิตแบบไหนคะคุณก็คงแบบ ตอนนี้คงยังคงตอบไม่ได้เป็นแบบประโยคอะไรมากมายแต่ก็รู้สึกว่าความสุขและสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันไม่ทุกข์อ่ะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการที่สุดเลยนะคะคุณเลยปรับเปลี่ยนตัวเองได้ง่ายแล้วก็ปรับสมดุลตัวเองได้ดีด้วยนั่นคือตัวตนของคุณทีนี้เราจะมาใช้ในตัวของ Crazy Wisdom นะคะตัวนี้เนาะมาขยายความของคุณนิดนึงก็คือว่า อย่างแรกคือมุมมองทัศนคติกันนิดนึงนะ mindset ของคนกลุ่มนี้หรือมุมมองยิ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีฝันแล้วจะต้องไปดั่งฝันนะคะเป็นคนที่ไม่กล้าฝัน ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องบอกว่าคุณมีความฝันค่ะ คุณมี passion คุณมีแรงปรารถนา คุณมีสิ่งที่คุณอยากจะทำ มุมมองของคุณค่อนข้างมีความฟุ้ง แล้วก็แฟนตาซี มีความนิยาย มีความแบบ create อย่างที่อลิสบอก แต่มันอาจจะมีความเหนือธรรมชาติไป แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ผิดนะคุณ มันอยู่ในแรงปรารถนาของคุณเนี่ย มันสามารถที่จะมองให้มันไกลแบบเหนือชั้นหรือขั้นกว่าได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้าเรามามองในความเป็นจริงในหลักตอนนี้นะ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ก็คืออาจจะเป็นจุดประสบความสำเร็จณตอนนี้ที่คุณกำลังทำอยู่ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอยู่ในเรื่องอะไรเนาะ ไม่ว่าสายงานไหน วงการไหน อลิสรู้สึกว่าคุณอยากไปในจุดสูงสุดในวงการนั้นๆ คือกลุ่มนี้ไม่ได้แบบว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตลอดเวลานะ ต่อให้จะเป็นนัก create หรือเป็นนักสร้างสรรค์อะไรขนาดไหนเนี่ย แต่คุณก็รู้ limit ของตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าฉันได้เจอสิ่งที่ฉันอยากจะทำอะไรแล้ว คุณอยากไปให้สุดทาง ดังนั้น เป็นกลุ่มที่ดีกลุ่มหนึ่งที่คุณไม่ได้มองภาพให้มันไกลมาก คุณมองใน part ปัจจุบันจริงๆว่า ตอนนี้เราทำสิ่งนี้อยู่เพื่อให้ไปสำเร็จณจุดนั้น คุณไม่ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาว่าคุณจะต้องไปตรงนั้นไปตรงนี้ก่อน คุณแค่รู้สึกว่าจะเดินไปแค่จุดนั้น แล้วคุณก็เดินไป นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อดีกับคุณมากๆ และเป็นทัศนคติที่ดีด้วยนะ ค่อนข้างจะเป็นคนกลุ่มที่น้อยนะ ที่จะทำได้นะคะ คิดได้ แต่ทำได้ไหมเนี่ย ก็ต้องบอกกันไปว่าฝึกฝนค่ะ ฝึกฝนนะ มันก็จะมีประสบการณ์แตกต่างกันไป แล้วก็อย่างถ้าเป็นน้องๆเนี่ยมาดูคลิปนี้เนี่ย ก็บอกเลยว่าถ้าเลือกกลุ่มนี้แล้วเนี่ย ช่วงน้องๆที่อยู่ในอายุ 10 ถึง 25 อะไรประมาณนี้เนาะ คือพี่อลิสรู้สึกว่ามันยังตอบไม่ได้แน่นอนว่าหนูจะต้องไปสำเร็จเรื่องอะไร แต่หนูอาจจะต้องมีการลองผิดลองถูกเพิ่มเติม เพราะว่าอย่างที่บอก mindset เนี่ยมันอาจจะต้อง ตั้งใจไว้ตั้งเป้าไว้ แต่ถ้าเราจะไปยังไม่ถึงเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรมาก แต่เรียนรู้ระหว่างทางให้ดีนะจ๊ะ อ่ะแล้วสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้คืออะไรนะดูซิปัจจุบันทำอะไรแล้วจะไปถึงสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไหม ถ้าเอาจริงๆตอนนี้สิ่งหนึ่งที่มันพลาดไปกลุ่มนี้น่าจะตกอยู่ในภวังค์หรือเปล่าภวังค์ความรักหรือเปล่างุ้งงิ้งอยู่ในเรื่องแต่เรื่องรักหรือเปล่าอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งเลยนะที่แบบฟุ้งซ่านดีกว่านะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ความรักทำให้คนตาบอดเนี่ยกลุ่มนี้เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะถึงจะทำได้ดีกว่านะ แล้วก็ ส่วนของความรู้สึกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เราเองไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เพราะว่าอย่างที่บอกสายติดไงสาย create ใช่ไหมสายสร้างสรรค์สายอินดี้เวลาที่มีความรักเนี่ยไปในเรื่องของอารมณ์เข้ามาเนี่ยมักจะทำอะไรแบบไม่ค่อยได้ไปต่อยอดอะไรก็ไม่ค่อยได้เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราและตอนนี้กลุ่มนี้เป็นเยอะมากๆเลยนะคะถ้าสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยอลิสเราไม่ได้มีความรักเลยตอนนี้มันก็จะเป็นเรื่องนึงในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนครอบครัวนะคะเกี่ยวกับคำว่าคนเนี่ยแหละที่ทำให้คุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันมีแต่ปัญหาเกี่ยวกับการที่ฉัน control ไม่ได้เลยฉันอยากจะปิดหูปิดตาไปเลยซะทุกอย่างฉันไม่ค่อยอยากจะทำอะไรแล้วมันมีความล้าเกิดขึ้นค่ะสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้นะ passion กับสิ่งที่เป็นเนี่ยคุณอาจจะแบบลืมแล้วแยกกันไปเลยนะสำหรับกลุ่มนี้เพราะว่า สิ่งที่อลิสพูดไปมันอาจจะเป็นช่วงตอนที่คุณมีไฟ แต่ตอนนี้คุณแค่กำลังหมดไฟ แล้วก็กำลังหมดแรงบันดาลใจ ก็เลยทำให้คุณรู้สึก blank แล้วก็โล่งไปซะทุกอย่าง ทำให้แบบว่าต่อให้คุณฟังคลิปนี้อีกกี่รอบ แต่จังหวะมันยังไม่ได้เปลี่ยนหรือไฟมันยังไม่มา คุณต้องไปหาแรงบันดาลใจที่ไฟแล้วค่ะ เพราะว่าทำอย่างไรเห็นไหม ทำอย่างไรว่าเราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราตั้งใจ สำคัญคือตรง how to เนี่ยแหละค่ะ สิ่งหนึ่งคือหาจุดปมก่อนเลยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเราคะ บางอย่างที่มันเกิดขึ้นคุณเองอาจจะยังไม่อยากยอมรับมันอยู่หรือเปล่า มีเรื่องที่คุณไม่อยากยอมรับ ไม่อยากสนใจ ไม่อยากยุ่งกับมัน แต่มันก็ยังเป็นอะไรที่มันติดและคาใจ ทำให้มันไม่ได้เดินต่อไปข้างหน้าได้ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่กั้นขวางนะ เหมือนอารมณ์แบบ ขังน้ำไว้อะ แล้วสุดท้ายน้ำมันไม่ได้ถูกระบายอะ มันก็กลายเป็นน้ำเน่าอะ พอมันเน่าแล้วคราวนี้เราก็ไม่รู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันก็แบบไหล แล้วก็กลิ่นไม่ดี แล้วก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง มันก็จะ negative เราเลยแบบ บอกเลยกลุ่มนี้ หาจุดปมของตัวเองก่อน หาข้อเสียของตัวเองให้ได้ก่อน บางทีเนี่ย เราอาจกำลังพยายามอยากจะหาข้อดีของตัวเองมากไปหรือเปล่า แล้วเราไม่ได้ดูข้อเสียของตัวเอง หรือจุดด้อยของตัวเอง หรือเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ให้หาข้อดีของตัวเองเลยก็ไม่ใช่นะ หาดีนะคะ หาดีในจุดเสียของตัวเอง หาจุดเสียในข้อดีของตัวเอง ลองฝึกเป็นแบบนี้ไปกลุ่มนี้ ต้องบอกว่าถ้าคุณเซตตรงนี้ได้นะ ไอ้ที่คุณอยากต้องการนะตอนเนี้ย ไอ้ชีวิตที่คุณอยากต้องการในภายใน 3 ปี 5 ปี 10 ปี มันจะไหลตามไปเป็น step แล้ว แต่ตอนนี้มันอิมพอไว้เหมือนคลื่นเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป พอหมดไฟคลื่นก็นิ่งไป พอมีคลื่นใหม่มาก็รู้สึกตื่นเต้น คุณทำงานตามอารมณ์ไม่ได้ คุณทำในสิ่งที่คุณอยากจะใช้ชีวิตแบบตามอารมณ์อะไม่ได้แล้ว เพราะกลุ่มนี้นะตั้งแต่คนที่อายุ 25 ปีเป็นต้นไป แล้วมาเลือกกลุ่มนี้ 25 ปีเป็นต้นไปเลยนะเขาเรียกว่าทำงานตามอารมณ์หรือใช้ชีวิตตามอารมณ์ไม่ได้แล้ว แต่โอเค อนุโลมให้สำหรับคนที่ยังไม่ถึงอายุ 25 แล้วมาดู อาจจะตามอารมณ์ได้ เรียนรู้ไปค่ะ จุดลบจุดด้อยน้องๆทุกคนต้องเรียนรู้ไป แต่ถ้าเลย 25 แล้วยังใช้อารมณ์เนี่ย อันนี้ต้องรีบแก้ไข รีบแก้ไขด่วนๆเลยนะคะ สุดท้ายแล้วให้ไพ่ได้แนะนำทิ้งไว้แล้วกันว่านะคะ พลังงานภายในกับพลังงานภายนอกมันกำลังแบบต่อต้านกันอยู่ คุณต้องรับพลังดึงดูดในด้านที่ดีนะ จากสิ่งภายนอก นำด้านดีในสิ่งภายนอกเข้ามาสู่ภายใน นำด้านเสียของภายในของเรากระจายหรือทิ้งมันออกไปบ้างนะคะ พยายาม balance ชีวิตให้มีคำว่าสมดุล จะช่วยให้คุณอะ happy มากขึ้นกับตัวเองนะ พอคุณ happy จากตัวเองเสร็จเนี่ย คุณจะมองว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย อะไรมัน กำลังผิดพลาดอะไรที่มันเฮ้ยอันนี้ฉันทำมาได้ยังไงแบบนี้เนี่ยคุณจะได้เจอข้อผิดพลาดในสิ่งที่คุณแบบละเลยมันไปนะคะก็รายละเอียดก็จะดีขึ้นจากที่อิมพอไว้ติดอะไรขนาดนั้นแล้วค่อนข้างจะเป็นคนที่มีระเบียบขึ้นถ้าคุณปรับเรื่องมีระเบียบขึ้นคุณจะได้ใช้ในตัวของชีวิตที่คุณต้องการนั่นเองค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยสำหรับกลุ่มนี้ทุกๆคนเลยนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงก็สำหรับ2ช่องทางนี้ใครอยากมาเจอริทในทางไหนก็ติดต่อมาได้สำหรับการดูส่วนตัวนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าใครต้องการให้มีการดูหัวข้อเกี่ยวกับชีวิตคอมเมนต์มาอีกได้เลยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่3นะคะคุณเลือกการ์ดใบนี้เนาะก็ โอเคสำหรับใบนี้เนาะดูจากรูปภาพแล้วมันจะส่งผลตัวตนอะไรได้บ้างที่อลิซจะ อ่านให้ฟัง ต้องบอกว่ากลุ่มเนี้ยสายชิล ชิลเลย <laughs> ชิลแบบ ชีวิตที่ต้องการเนาะขอชิลๆได้ไหมขอแบบไม่ต้องเยอะได้ปะขอแบบ เฮ้ยปล่อยไปเรื่อยๆได้ไหมไม่ต้องมานั่งเจาะจงไม่ต้องมานั่งตีกฎเกณฑ์อะไรคุณจะเป็นคนที่รู้สึก จะไม่ชอบอะไรที่มันแบบจัดแจงกฎเกณฑ์อะไรมากมายถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้แหละแต่แค่ถามว่าให้ชอบอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกว่ากดดันมากกว่ากับการที่มีใครอาจจะมาบล็อกหรือว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำแบบนั้นสิแบบนั้นถูกวิธีกว่าหรือว่าอะไรเงี้ยคุณมีวิธีเป็นของตัวเองเป็นกลุ่มชิลและเป็นกลุ่มขี้เกียจนะคะแต่ก็ต้องบอกค่ะว่ากลุ่มขี้เกียจเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่สำเร็จกันนะกลุ่มของคนที่ขี้เกียจเนี่ยถ้าหา เขาเรียกว่าอะไรล่ะหาวิธีการให้ตัวเองสบายเนี่ยคุณก็จะทำงานอย่างเช่นทำงานเสร็จเร็วนะคะมีเทคนิคเป็นของตัวเองคุณต้องใช้ความขี้เกียจให้มันเป็นประโยชน์นะอย่างบางคนขี้เกียจแล้วมันแบบ ขี้เกียจเกินไปอันนี้ตีกันเราจะตีให้เราจะทุบหลังให้เลยนะแต่ว่าความขี้เกียจเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียของมันอย่ามากเกินไปแต่กลุ่มนี้ก็ต้องบอกเลเวลมันไม่เท่ากันหรอกค่ะคุณมาเลือกกัน10คนก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทั้งหมด10คนเนาะแต่องค์รวมแล้วโดยรวมเนี่ยมันน่าจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าชีวิตมันก็คือความแบบสบายใจที่เป็นอยู่สิ่งที่ฉันอยากจะใช้สิ่งที่ฉันอยากจะเป็นมันก็คือสิ่งที่ฉันต้องการแค่นั้นพอคุณไม่ได้มองอะไรไปไกลมากมายคุณเอาจุดที่เป็นพื้นที่ความสุขของตัวเองสายเป็น comfort zone ได้ไหมได้เป็น safe zone ได้ไหมก็เป็นกลุ่มที่ safe zone อยู่เหมือนกันนะคะอยู่กับตัวเองชอบทำอะไรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มต้องบอกว่าคนโสดก็จะเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีแล้วพอจะมีแฟนหรือจะมีความรักเนี่ยมันมาวุ่นวายในเรื่องส่วนตัวคุณไงคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่ามายุ่งได้ไหมอย่ามาแบบอะไรที่มันมาตีกรอบอะไรเงี้ยคุณเลยรู้สึกว่าการอยู่กับตัวเองค่อนข้างสำคัญเนาะเป็นกลุ่มที่รักตัวเองได้ไหมเป็นไปได้ค่ะรักตัวเองในเชิงของด้านบวกก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยแฮปปี้ในจุดที่เวลาที่ตัวเองทุกข์ก็จะหาอะไรที่มาแบบกระตุ้นตัวเองให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้า เป็นกลุ่มที่มีความแบบด้านลบเยอะอันนี้แค่เตือนไว้นะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตรรกะตรงนี้มันสูงไปขี้เกียจมากไปไม่มีระเบียบวินัยเป็นของตัวเองอะไรพวกนี้ กลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นว่าโอเคคุณจะได้เท่าที่คุณอยากได้อะก็แค่นั้นเลยจะมันไม่มีคำว่าดีกว่านี้อะไรเงี้ยมันจะแบบดีอยู่แล้วมีติดคำว่าก็ดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนทำไมอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเป็นด้านลบนะอันนั้นเรามองว่า ไม่ขอแบบตัดสินอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนมีวิธีการเป็นของตัวเองนะคะอันนี้แค่อ่านตัวตนให้ฟังเฉยๆทีนี้เราจะใช้ในตัวของไพ่ในการขยายความให้เพิ่มเติมสำหรับตัวของ Crazy Wisdom นะ ตัวใบแรก สำหรับใบแรกขอดูทัศนคติมุมมองหน่อยอย่างที่บอกไปแหละว่าคุณเองเป็นคนที่อยู่ในโลกของตัวเองแล้วสบายใจโลกของตัวเองจะดีจะไม่ดีหรือในสายตาอะไรคนอื่นเนี่ยคุณก็ไม่ได้ที่แคร์อะไรคุณ don't care อยู่แล้วกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วถ้าคุณ happy ก็ดีค่ะแต่จุดถ้าคุณรู้สึกไม่ happy เมื่อไหร่นะกลุ่มนี้ก็จะเริ่มรู้สึกแบบอยากจะขยับขยายนะคะแต่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ช้ากว่าคนกลุ่มอื่นๆเท่านั้นเองแต่ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ค่ะจะช้าจะเร็วสุดท้ายมันก็คือการเปลี่ยนแหละคุณไม่เปลี่ยนตามโลกสุดท้ายโลกก็บังคับให้คุณเปลี่ยนอยู่ดีคุณ get ไหมดังนั้นอ่ะตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดหรือสิ่งที่คุณอยากจะทำมุมมองหรือทัศนคติอะไรก็แล้วแต่อลิสต้องบอกว่าคุณมีความเป็นตัวเองสูงมากบางทีแล้วอลิสอาจจะแตะคุณไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะอลิสก็ได้แค่บอกในตัวของพื้นผิวที่อลิสพอที่จะสัมผัสได้ในตัวของพวกคุณเลยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะเหนือดวงพอดีเหมือนกันนะก็เป็นคนที่ควบคุมดวงตัวเองได้หรือควบคุมชีวิตตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องไปไหลตามคำทำนายหรือความงมงายอะไรเลยคุณก็จะถ้าคุณจะเป็นสายมูจริงๆคุณก็จะมูแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยในจุดเนี้ยฉันสบายใจที่ฉันจะมูแบบนี้ฉันก็จะทำแบบนี้และไม่เดือดร้อนใครคุณจะคิดแบบนี้มันก็จะดีต่อคุณเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วความเชื่อมันก็สำคัญกับความศรัทธาเนาะจริงๆเราก็จะมีในเรื่องของประโยคที่ลิจะมาแนะนำเพิ่มก็คือศรัทธาโดยมีปัญญานะคะเราก็จะเรียกว่าเนี่ยความเชื่อมั่นความศรัทธากันไปแต่ถ้าศรัทธาแล้วไม่มีปัญญาเนี่ยมันจะเรียกว่างมงายเนาะอันนี้คุณต้องเลือกเอาเองว่าคุณกำลังอยู่ในทิศไหนแต่ว่าโดยมุมมองแล้วลิต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างอยู่ในจุดที่สบายใจอะของตัวเองมากที่สุดนะคะทีนี้แล้วตอนนี้คุณทำอะไรอยู่นะคะมันตรงกับที่คุณกำลังคิดอยู่หรือเปล่ามันตรงกับทัศนคติของคุณหรือเปล่านะ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้หรือสิ่งที่คุณทำ ปล่อยชิลไปเปล่าด้วยสถานการณ์ภายนอกที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่หรือทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่อยากสนใจอ่ะคุณ no สน no care กับหลายๆอย่างตอนนี้มากเลยนะอลิแค่รู้สึกได้ว่าไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรอ่ะแต่คุณรู้สึกว่า ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากสนใจ ไม่อยากเล้าหรือมันเป็น feel แบบอยากผลักทุกอย่างออกไป แล้วอยากอิสระ มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังทำให้ตัวเองแบบอิสระมากที่สุด แต่อิสระของคุณมันอันตรายเกินไป คุณกำลังทำเรื่องอันตรายอยู่ ซึ่งอลิสไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไร และถ้าคุณรู้ว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้คุณเป็นผลดีขึ้น หรือมันอาจจะแค่สบายชั่วคราวแต่ลำบากชั่วโคตรแบบนั้นนะ มันไม่โอเคหรือเปล่า ดึงตัวเองกลับมานิดนึง เพราะว่าเราแค่รู้สึกว่ากลุ่มนี้มันมีอะไรซับซ้อนกว่าที่อลิสจะเข้าถึงได้ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้แล้วก็มาเลือกกลุ่มนี้ด้วยนะ แล้วฟังอลิสอยู่ อลิสบอกตรงๆว่าจริงๆแล้วคุณมีดีมีค่ามากกว่าที่คุณคิดเลย คุณมีขีดจำกัดที่คุณยังไปไม่ถึงอะแต่คุณยอมแพ้อะไรง่ายเกินไปหรือเปล่านะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้ทำอย่างไรกันบ้างเนาะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้มันกำลังแบบ โอเค ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ หรืออาจจะผิดลูปผิดทางทั้งความคิดและก็การ action แต่อันนี้จะเป็นการขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแนะนำนะกันเนาะว่า จริงๆกลุ่มเนี้ยอลิสรู้สึกว่าถ้าคุณอึดอัดมากๆเนี่ย คุณอาจจะต้องทลายกำแพงความขี้เกียจ ความสบายใจ คุณอาจจะต้องยอมแบบ มันเหนื่อยสักตั้งหนึ่งก่อน แล้วก็หลุดออกจากกรอบที่ตัวเองสร้างอะหลุดจาก comfort zone safe zone ที่อลิสว่าไปทั้งหมดอะอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองแบบเปลี่ยนจริงๆ กลุ่มนี้ต้องเปลี่ยนอะคือคุณจะคิดแบบเดิมไม่ได้แล้ว คุณจะไม่ได้เป็น คุณไม่ควรเป็นอย่างสิ่งที่อลิสพูดมาข้างต้นทั้งหมด และคุณต้องเอาสิ่งที่พูดข้างต้นมาทั้งหมดอะให้มันเป็น balance ให้มันสมดุล ไม่มากไปและมันไม่น้อยไป อันนั้นจะถือว่าคุณเป็นได้ แต่ตอนนี้อลิสรู้สึกมันไม่มากไป มันก็น้อยไปเกิน ก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องหลุดกรอบทุกๆอย่างที่มันมาบล็อกคุณตอนนี้ ไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรอยู่ อึดอัดอะไรก็แล้วแต่ คาดหวังอะไรก็แล้วแต่ ไปแบบตีโพยตีพายกับเรื่องอะไรที่มันยังไม่เป็นเรื่องอยู่หรือเปล่า ลองแก้ไขตรงนี้ดู เพราะว่าจริงๆแล้วจุดที่คุณอยากจะใช้ชีวิตจริงๆ อลิสรู้สึกว่า มันเป็นจุดที่สบายใจอะ แต่ว่าคุณกำลังทำสิ่งที่สุดท้ายแล้วคุณจะไม่สบายใจเองนะ คุณอยู่ในจุดที่คุณไปอยู่ มันไม่สบายใจอะ พูดยังไงดีอะ ประมาณนั้นขอสุดท้ายเลยละกันนะ เป็นคำแนะนำกับไพ่ปังห้ามญาติเลยจ้านะคะ ก็เลยรู้สึกว่าคิดอะไรอยู่เนี่ย ทบทวนกับความคิดตัวเองก่อนนะ คือคิดในแง่หนึ่งแล้วอะ คุณต้องมาดูว่าที่คิดอยู่นั่นน่ะ มันกำลังส่งผลไปในด้านไหน มันดีหรือลบ ต่อตัวคุณแล้วต่อคนอื่นไหม ถ้ามันสบายใจคุณแต่มันทำร้ายคนอื่น มันเดือดร้อนคนอื่น มันใช่ไหม ปังห้ามญาติไว้ก่อนเลยนะคะ เราพยายามถอยออกมาว่าถ้าจุดคุณมีความสุขจริง แต่คุณทำให้คนอื่นเดือดร้อน อันนี้ไม่น่ารัก แต่ถ้าไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วคนอื่นมาทำให้คุณเดือดร้อน คุณต้องมาแก้ที่ใจเรา แล้วก็ถอยออกจากตรงนั้นไป คุณอย่าไปอยู่ในจุดที่ใครจะมาทำอะไรคุณได้ก่อนนะ อันนี้ถือว่าแก้ไขที่ปลายเหตุมากๆ และสุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาสร้างสมาธิให้กับตัวเอง สร้างสติให้กับตัวเอง นั่นคือจุดหลักสำคัญ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองซะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้คุณไม่เปลี่ยนแปลงอะไรตัวเอง แล้วคุณก็คิดอยู่ในลูปเดิมนะคะ จำประโยคอลิสไว้เลยนะ ตอนนี้ต่อให้คุณไม่เปลี่ยนตามโลกที่หมุนอยู่ สุดท้ายแล้วโลกมันก็จะบังคับให้คุณเปลี่ยนอยู่ดี แต่ถ้าคุณได้เปลี่ยนก่อนโลก มันก็จะเหนือขั้นไปกว่า จะเปลี่ยนตามโลก โลกบังคับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนก่อนโลก ได้หมด อันนั้นคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับคนกลุ่มนี้ทุกๆคนเลย คุณจะได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างไรก็แล้วแต่ กลับมาที่ปัจจุบันแล้วก็สร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาใหม่สำหรับกลุ่มนี้ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ เอาเป็นว่า2ทางนี้ใครอยากติดต่ออลิสมาได้ทั้ง2ทางนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง ชอบหัวข้อเกี่ยวกับชีวิตคอมเมนต์กันได้เลยจ้ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย